ไฟต่ำไฟสูง ไฟต่ำเห็นไหมครับไฟสูงจะแยงตานะครับผมไฟต่ำจะไม่แยงตานะครับแสงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับคัทอ๊อฟคมๆเลยสำหรับโปรเจคเตอร์ Aes Bi-Xenon นะครับ สวัสดีครับผม Boad โปรเจคเตอร์นะครับวันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปรีวิวสินค้านะครับผมเจ้าโคมนี้นะครับเป็น Kawasaki Ksr New นะครับ ลูกค้านะครับสั่งโปรเจคเตอร์ Aes Bi-Xenon ขนาดเลนส์สองนิ้วนะครับติดตั้งไปพร้อมโคม Ksr New นะครับคือติดตั้งไปให้พร้อมเลยนะครับก็มีการ แปลงใส่ไปให้นะครับสำเร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับผมอ่า Ksr เนี่ยจะต้องมีการแปลงนิดหน่อยนะครับตรงนี้ลูกค้าต้องไปเอาลูกยางเดิมครอบนะครับผมเพื่อกันน้ำนะครับอ่าใช้ลูกยางเดิมครอบนะครับอ่าพ่อค้าแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่จะไปเอาลูกยางเดิมครอบนะครับถอดหลอดไฟหน้าออกนะครับแล้วก็ถอดตัวน็อตตัวนี้ออกด้วยนะครับผมแล้วก็ในชุดนะครับในชุดที่มีลูกยางไปให้นะครับนี่ ลูกยางแบบนี้นะครับอ่าพ่อค้าแนะนำเพื่อให้มันทำได้ง่ายๆดีๆนะครับก็คือถอดหลอดออกถอดแป้นยึดออกนะครับถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับแล้วเอาลูกยางครอบเข้าไปเอาสายยางอ่าสายยางขออภัยสายไฟครับผมออกมาให้เรียบร้อยนะครับออกมาในรูเดียวกันทั้งหมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาลูกยางใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยเอาน็อตตัวนี้ขันล็อกลงไปนะครับแล้วก็เอาแป้นยึดหลอดใส่ใส่หลอดกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นการกันน้ำได้ดีนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Ksr New นะครับใส่เป็นโปรเจคเตอร์ Aes Bi-Xenon ขนาดเลนส์สองนิ้วนะครับจะเต็มโคมพอดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ขับ Ksr นะครับไม่ต้องมาหวังว่าพ่อค้าใส่ สองจุดห้า ได้ไหมอยากให้มันเต็มเต็ม สองนิ้วก็เต็มแล้วครับผมเต็มเปรี้ยแล้วเพราะโคม Ksr มันเล็กนะครับอ่า ลูกค้าอาจจะเห็นว่าเอ้ยลูกใหญ่ๆมันสวยกว่ามันก็ใช่ครับสำหรับโคมที่มันใหญ่นะครับเราไปใส่ลูกเล็กมันจะไม่สวยนะครับแต่สำหรับ รถที่เป็นโคมไฟหน้าเล็กๆอยู่แล้วเนี่ยเราใส่เข้าไปได้เลยนะครับมันสวยอยู่แล้วนะครับนี่เพราะมันใส่ใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วแหละครับสำหรับ Ksr นะครับก็ต้องเท่านี้ โอเคเราลองมาดูสำหรับเรื่องวงแหวนกันก่อนนะครับว่าตัวนี้มันจะสวยแค่ไหนนะครับ อ่าพ่อค้าจะให้ดูนะครับ เรื่องราคานะครับก็เหมือนเดิมนะครับพ่อค้าจะย้ำให้อีกทีนึงนะครับว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับมันไม่ใช่ของ Ksr โดยตรงมันใส่ได้กับรถรุ่นอื่นๆอีกหลายรุ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นพ่อค้าไม่ได้แจ้งราคาโคมนะครับอ่าสำหรับราคาโคม Ksr แจ้งได้นะครับ Ksr นะครับราคาโคมอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผมแล้วก็จะมีค่าติดตั้งชิลกาวใหม่อีกสามร้อยบาทตัวนี้พ่อค้าไม่ได้ครอบลงไปเฉยๆนะครับคือมีการใส่กาวชิลโคมไปให้นะครับนี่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 เห็นไหมครับ อ่าจะเป็นกาวชิลโคมที่เหมือนกับ ที่ติดมากับรถที่ออกจากศูนย์เลยนะครับนี่ใส่กาวไปให้เรียบร้อยคือน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าติดตั้งชิลกาวใหม่สามร้อยบาทโคมสามร้อยบาทนะครับสำหรับ Ksr รุ่นอื่นๆนะครับทักมาถามพ่อค้าได้มันใส่ได้ทุกรุ่นนะครับก็คือราคาโคมรถแต่รุ่นก็จะต่างกันไปมันไม่ได้สามร้อยทุกรุ่นนะครับเกิดพ่อค้าบอกว่าราคาโคมสามร้อยทุกรุ่นมันไม่ใช่นะครับเกิดลูกค้าเป็น เอส พัน ดับเบิล อาร์ อย่างเงี้ยนะครับราคาโคมมันก็เป็นหมื่นนะครับผมมันไม่ใช่สามร้อยนะครับก็โคมแต่ละรุ่นราคาต่างกันแต่โปรเจคเตอร์นะครับอยู่ที่หนึ่งชุด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับใครที่จะซื้อไปติดตั้งเองนะครับ เจ้าตัว Aes Bi-Xenon วงแหวน ซี ซี เอฟ แอล แบบนี้นะครับ ราคาเท่ากันหมดนะครับ หนึ่งชุด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทได้อะไรบ้าง ได้โปรเจคเตอร์หนึ่งลูกนะครับ จะเป็นเลนส์สองนิ้วนะครับ หรือว่า สองจุดสอง นิ้ว หรือว่า สองจุดห้า นิ้วนะครับ ที่เป็นทรงเดียวกันหมด หรือจะเป็น สองจุดห้า นิ้วที่เป็นทรงเหลี่ยม สองจุดห้า นิ้วที่เป็นทรงใบพัด ราคาเท่ากันนะครับ เลือกมาเลยได้ไปเลยครับ หนึ่งลูกนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ หลอดไฟหน้าซีนอนนะครับ หนึ่งหลอด อันนี้พ่อค้าใส่ไว้ให้แล้วนะครับผม แป้นสำหรับยึดเกาะขั้วหลอดต่างๆนะครับ ก็จะมี เอช สี่ กับ เอช เจ็ด นะครับ ที่ในในแป้นมีไปให้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือ อ่าต้อง adapt เอานะครับ อาจจะใช้แป้น เอช สี่ หรือแป้น เอช เจ็ด ก็ได้สำหรับโคมแต่ละรุ่นนะครับผมอ่ามันสามารถใส่ได้ทุก ทุกขั้วนะครับอ่า ก็ได้ไปเลยนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ อินเวอร์เตอร์ ซี ซี เอฟ แอล นะครับสำหรับใช้ขับวงแหวน ซี ซี เอฟ แอล แบบนี้ครับผมหนึ่งตัว สายสไลด์นะครับหนึ่งชุดนะครับ สายสไลด์เนี่ยจะมีรีเลย์มีฟิวส์ไปให้เราครบเลยนะครับผมไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็ ได้เป็น เอ ซี Ballast Xenon นะครับผม สามสิบห้า วัตต์แบบนี้ครับผมหนึ่งตัว นี่ นะครับครบชุดเลยนะครับรถบางรุ่นนะครับอาจจะใช้เป็น สามสิบสาม วัตต์อย่างจริงๆ Ksr เนี่ยพ่อค้าก็แนะนำสามสิบสามนะแต่นี่ลูกค้าบอกว่ารถไม่ค่อยได้ใช้กลางคืนนะครับแต่เวลาใช้ทีก็อยากจะให้ไฟสว่างๆเลยนะครับก็จะเลือกใช้เป็นบัลลาสามสิบห้า วัตต์ไปนะครับจริงๆจะแนะนำสามสิบสามนะครับราคาเท่ากันนะครับผมอ่าแต่อันนี้ลูกค้าเอาสามสิบห้าอันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับเลือกได้ครับผมไม่มีปัญหา อ่าสำหรับวิธีการต่อนะครับผมวงแหวนนะครับจะมีตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับหรือ driver ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับก็จะมีปลั๊กที่มันตรงรุ่นกับที่อยู่กับตัวโปรเจคเตอร์นะครับผมนี่แบบนี้นะครับ จะมีปลั๊กอยู่สองตัวนะครับเราก็เสียบเข้าไปปุ๊บ นะครับ อ่าเนี่ยเวลาเสียบต้องระวังนิดนึงนะครับในปลั๊กเนี่ยมันจะมี pin ตัวเล็กๆอยู่นะครับเห็นไหมครับเงาเงา อ่า พ่อค้าให้ดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับจะมี pin อยู่นะครับตัวเล็กๆระวังมันพับนะครับเมื่อกี้พ่อค้าเสียบไปเนี่ยรู้สึกเหมือนมันชนนะครับมันชนก็ดึงออกมาใหม่ครับผมเสียบให้ดีอ่าอย่างนี้คือเข้าแล้วก็ดันกึกเข้าไปเข้าล็อกนะครับผม ทีนี้ปลายสายอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ จะมีสายแค่สองเส้นนะครับก็คือขั้วบวกขั้วลบตรงนี้เราจะเอาไปต่อกับตรงไหนก็ได้นะครับถ้ารถที่มีไฟหรี่อยู่แล้วนะครับเป็นระบบ ดี ซี นะเอาไปต่อพ่วงกับไฟหรี่ได้เลยถ้ารถที่ไม่มีไฟหรี่นะครับก็ไปพ่วงกับไฟ ดี ซี ตรงไหนก็ได้สวิตช์กุญแจก็ได้นะครับเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บวงแหวนติดเลยนะครับหรือเราจะทำสวิตช์เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับอันนี้ก็คือขั้วบวกขั้วลบไปต่อปกติเลยนะครับผมง่ายๆ ไม่ได้ต่อยากอะไรนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือปลั๊กจากตัวอินเวอร์เตอร์แปลงไฟของพ่อค้านะครับจากไฟบ้านออกมาเป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ อ่ะ พ่อค้าก็จะคีบเข้าไปขั้วลบแบบนี้นะครับขั้วบวกแบบนี้ ปุ๊บนี่นะครับพอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บวงแหวนก็จะติดนะครับผม อ่ะ นี่นะครับไม่ติดเพราะว่าสายขั้วลบหลุด นี่นะครับวงแหวนที่ลูกค้าเลือกใส่ไปนะครับเป็นชั้นในสีขาวนะครับผมชั้นนอกสีฟ้านะครับแบบนี้ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับเป็นชั้นในสีขาวชั้นนอกสีฟ้านะครับแบบนี้อ่ะพ่อค้าถ่ายรูปไว้ก่อน แชะนะครับ ก็หน้าตาแบบนี้นะครับวงแหวนเป็น ซี ซี เอฟ แอล นะครับนี่ สังเกตดูนะครับเราจะเห็นวงแหวนเนี่ยขึ้นเป็นซี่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 นะครับเพื่อให้มิติดูออกมาสวยงามนะครับอ่า ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สวยนะครับเรื่องความสวยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า มันจะได้แค่เรื่องความสวยงามมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะเพราะราคามันต้อง พันกว่าบาทนะครับเอาทำไมกล้องพ่อค้าไม่โฟกัสเลยอ่าโอเคนะครับราคามันต้องพันสามเก้าสิบนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องความสว่างกันนะครับก็ตัวนี้พ่อค้าต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ถ่ายตอนไฟเดิมให้ดูนะครับเพราะว่า อ่าวันนี้มีลูกค้าเข้ามาเอารถยนต์มาติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับพ่อค้าก็เลยรีบๆทำนิดนึงลืมถ่ายคลิปนะครับตอนว่าไฟเดิมเนี่ยมันวัดค่าลักได้เท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันกับตัวนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็คือ จุดที่พ่อค้าตั้งเครื่องลักมิเตอร์ไว้นะครับผมแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งตั้งตรงนี้นะครับแล้วมาดูว่าไฟตัวนี้มันให้แสงยังไงนะครับค่าลักได้เท่าไหร่นะครับพ่อค้าต่อสายแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะโอเคกล้องตัวนั้นก็ถ่ายเรียบร้อยนะครับจับอยู่ที่หน้าจอตัว lux meter นะครับผมตัว lux meter นี่แปะไว้ตรงนี้นะครับตัวรับแสงนะครับเพื่อจะวัดออกมาค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตรงนี้พ่อค้าบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้มันจะเซตค่าลักได้สามแบบนะครับผมก็คือหนึ่งนะครับเป็นการวัดแบบปกติเลยนะครับแต่ว่าจะได้ไม่เกิน สองพัน ลักนะครับถ้าเกินจาก สองพัน ลักเครื่องจะตัดนะครับแต่ว่าโปรเจคเตอร์นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเกินนะครับจาก สองพัน ลักแน่นอนเพราะฉะนั้นพ่อค้าจะต้องปรับเป็นคูณสิบนะครับก็คือค่าลักที่ได้ออกมาเราต้องเอาไปคูณสิบอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะวัดออกมาให้ได้ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นสองร้อยก็คือ สองพัน นะครับถ้าขึ้นมากกว่านั้นก็คือเราต้องคูณสิบเอานะครับ ตรงนี้ในหน้าจอตอนนี้นะครับพ่อค้าขึ้นให้ดูนี่ตรงนี้เห็นไหมครับบริเวณด้านใต้หน้าจอนะครับจะขึ้นอยู่ว่า คูณสิบนะครับเพราะฉะนั้นค่าลักที่ได้ออกมาเราต้องไปคูณสิบก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าค่าลักตัวนี้คือเท่าไหร่ นะครับผมอ่ะโอเคย้ายไปที่มุมจอด้านซ้ายนะครับตรงนี้สำหรับหน้าจอลักมิเตอร์นะครับโอเคลองมาดูกันครับผม แสงไฟหน้าซีนอนนะครับเมื่อเราเปิดนะครับแสงจะค่อยๆสตาร์ทขึ้นช้าๆนะครับระหว่างที่แสงสตาร์ทเราจะมองเหมือนกับว่าแสงตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับเมื่อแสงจุดติดเต็มที่เห็นไหมครับแสงจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับอ่าจริงๆมันไม่ได้ออกฟ้านะครับมันจะเป็นแสงสีขาวนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับค่า K ตอนนี้นี่อยู่ที่ หกพัน เค นะครับอ่าหน้าจอ lux meter ขึ้นเรียบร้อยนะครับตรงนี้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่พ่อค้าไม่เห็นในตอนนี้นะครับผมแสงไฟหน้าเป็นแบบนี้ครับผมคัทอ๊อฟคมๆนะครับตรงนี้นะครับเหลืองๆตรงนี้พ่อค้าสมมุติว่าคือคนที่เขาขับรถสวนกับเราเห็นไหมครับไม่มีไฟส่องขึ้นไปหาเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่แยงตาแน่นอนยกเว้นแต่ว่าเรายกไฟสูงนะครับ แบบนี้อ่าอันนี้คือไฟสูง ไฟต่ำไฟสูง ไฟต่ำเห็นไหมครับไฟสูงจะแยงตานะครับผมไฟต่ำจะไม่แยงตานะครับแสงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับคัทอ๊อฟคมๆเลยสำหรับโปรเจคเตอร์ Aes Bi Xenon นะครับผม อ่ะสวยงามนะครับผมแสงลงถนนดีนะครับนี่นะครับเลนส์เล็กจริงนะครับแต่แสงลงถนนดีนะครับผมตัวนี้ โอเคครับผมก็ตามนี้ครับคลิปนี้ก็คงอาจจะไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับก็คงจะแค่นี้เท่านั้นนะครับผมถ้าสนใจสินค้านะครับช่องทางการติดต่อนะครับพ่อค้าขึ้นไว้ให้ในหน้าจอตอนนี้นะครับที่มุมซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ จะมีที่ลิงก์ใต้วิดีโอด้วยนะครับสามารถเข้าไปคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องทางการติดต่อพ่อค้าเหมือนกันนะครับผมสำหรับลูกค้าที่โทรมานะครับบางครั้งพ่อค้าอาจไม่ได้รับสายอาจจะติดงานอยู่หรืออะไรแบบนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพ่อค้าจะมีสองเบอร์นะครับจะมีสองเบอร์ก็คือเบอร์ที่ขึ้นในหน้าจอตอนนี้นะครับกับอีกเบอร์นึงที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับก็ลองโทรดูนะครับบางครั้งพ่อค้าอาจจะไม่ได้พกทั้งสองเครื่องพร้อมกันนะครับก็ลองโทรดูบางทีเบอร์หนึ่งไม่ติดก็ไปโทรอีกเบอร์หนึ่งนะครับต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าบางทีเครื่องนึงชาร์จแบตอยู่ในห้องนะครับแล้วพ่อค้าก็ไปทำงานนะครับร้านกับบ้านพ่อค้าเนี่ยมันอยู่ห่างกันนะครับมันอยู่ที่เดียวกันแหละแต่ว่ามันไม่ได้อยู่แบบ ใกล้กันขนาดนั้นนะครับก็เหมือนกับเป็นบ้านคนละหลังนะครับเอาง่ายๆนะครับแต่อยู่ในรั้วรอบขอบชิดเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น บางครั้งชาร์จแบตอยู่ที่บ้านนะครับแต่ว่าพกอีกเครื่องหนึ่งนะครับยังไงพ่อค้าก็จะพกแน่ๆนะครับเครื่องหนึ่งแต่จะเป็นเครื่องไหนเท่านั้นเองนะครับบางทีแบตมันหมดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่ะโอเคครับผมร้านพ่อค้านะครับอยู่ชลบุรีอำเภอศรีราชาอยู่บริเวณหลังสวนเสือศรีราชานะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้นะครับอยากจะมาติดตั้งที่ร้านนะครับอยากจะมารับสินค้าเองที่ร้านมาเลือกชมสินค้าที่ร้านนะครับหรือว่ามาขอทดสอบแสงจริงนะครับทางร้านยินดีเลยนะครับผมหรือมาพูดคุยปรึกษาก็ได้ยินดีนะครับสามารถทักแชทมาขอ location กับพ่อค้าได้เลยนะครับพ่อค้าจะปักหมุดส่งเป็น location ให้นะครับผมแต่พ่อค้าย้ำนิดนึงนะครับเวลาลูกค้าต้องการเป็น location อย่าทักเป็นแชทเพจนะครับแชทเพจไม่สามารถส่ง location ได้นะครับผมให้ทักเป็น ไลน์หรือ Facebook ส่วนตัวเท่านั้นครับผมโอเคคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านทำออกมาแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ